ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะฮะ วันนี้เรามาอยู่ในช่วงแต่งตัวตึงนะฮะอู้หู เย้ เนื่องจากว่าแต่ก่อนเนาะผมก็เป็นมนุษย์เบคอนคนหนึ่งเหมือนกันนะฮะเผื่อเพื่อนๆคนไหนยังไม่รู้นะฮะว่าเบคอนคืออะไรเบคอนก็คือเป็นตัวละครเริ่มต้นของใครหลายๆคนเลยนะฮะนี่ฮะอันนี้ก็คือเบคอนนะฮะเนื่องจากว่าทรงผมของน้องน้องจะเป็นเหมือนเบคอนฮะก็จะเป็นทรงประมาณนี้เลยเนาะเล่นมาสักระยะหนึ่งนะฮะผมก็เจอคนแต่งตัวแบบหล่อเท่มากเลยหรือว่าบางคนนะฮะที่เป็นผู้หญิงเขาก็แต่งตัวดูดีมากนะฮะบางคนก็เป็นผู้ชายนะฮะก็แต่งตัวผู้หญิงก็ใช่ว่าเขาจะเป็นเพศอื่นเนาะอย่าเพิ่งไปบูลลี่เขานะฮะบางคนเขาก็เป็นชายแท้นะฮะอย่างผมก็เป็นชายแท้เนาะก็ชอบการแต่งตัวชอบการ matching ชุดต่างๆนะฮะให้มันดูดีมีสไตล์เนาะอย่างบางทีเราเล่นตัวผู้ชายแล้วก็เกิดอาการเบื่อบ้างพอผมเห็นคนอื่นๆนะฮะที่เขาแต่งตัวหล่อเท่ผมก็รู้สึกว่ามันต้องจัดแล้วแหละเพราะว่าผมก็อยากที่จะหล่อเท่บ้างนะฮะผมก็จัดมาเลยฮะคาดว่าเพื่อนๆหลายคนก็น่าจะเป็นนะฮะตัวละครแรกของใครหลายๆคนมักจะมีปีกนะฮะรวมถึงผมด้วยนี่นะฮะผมเองก็มีปีกเหมือนกันเนาะอันนี้คือปีกอันแรกของผมนะฮะแต่เนื่องจากว่าปีกมันค่อนข้างรกเกินไปนะฮะในตอนเราเล่นเกมเนาะสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ใช้นะฮะแล้วก็มีอีกหลายเรื่องที่น่าเจ็บใจนะฮะอย่างของบางชิ้นฮะซื้อมาก็ไม่ได้ใช้นะฮะนี่ฮะอย่างของชิ้นนี้นะฮะก็แบบว่าซื้อมาก็จะใช้ได้แค่ตัวที่เป็นเหลี่ยมๆเท่านั้นเนาะเรื่องราวน่าปวดหัวเกี่ยวกับการแต่งตัวเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยฮะไม่ว่าจะเป็นของที่มันอยู่ไม่ได้ตรงช่องแล้วมันใส่ได้แค่ชิ้นเดียวอย่างบางทีกางเกงมันมาอยู่กับเสื้ออย่างเงี้ยเราซื้อไม่ถูกนะฮะแล้วก็คาดว่าเพื่อนๆที่ซื้อของแต่งตัวกันอยู่แล้วนะฮะก็จะเจอปัญหาพวกนี้อยู่เป็นประจำเนาะมันก็เลยทำให้ผมทำรายการนี้ขึ้นมานะฮะเพื่อรวบรวมเทคนิคหรือว่าทริคต่างๆในการแต่งตัวใน Roblox เนาะมาให้เพื่อนๆได้ดูแล้วก็ตัดสินใจก่อนที่จะซื้อก่อนที่จะไปแต่งตัวนะฮะเพื่อนๆได้ไม่ต้องเสียตังค์แพงเนาะก็ถือว่าเป็นการประหยัดได้ระดับหนึ่งโอเคและในวันนี้เราจะไปแต่งตัวกันนะฮะด้วยงบสามสิบห้าบาทวันนี้ผมจะทำทั้งตัวละครหญิงกับตัวละครชายเลยเนาะแต่งตัวละครตัวผู้หญิงแล้วก็ตัวผู้ชายก็จะอยู่ทรงประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยววันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเริ่มกันตั้งแต่แรกเลยเนาะด้วยงบสามสิบห้าบาทที่จะทำตัวละครประมาณนี้แต่ว่าอาจจะยังไม่สุดนะฮะเรียกว่าเป็นแพ็กเกจเริ่มต้นเนาะแพ็กเกจสามสิบห้าบาทเพื่อนๆก็จะได้มาแปดสิบคูปองเดี๋ยวเรามาเริ่มทำตัวละครกันก่อนดีกว่านะว่าตัวละครก่อนที่เราจะเอาไปแต่งตัวเนี่ยเรา ทำตัวละครกันแบบไหนบ้าง โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ตัวละครผู้หญิงกันเลยนะฮะ ตัวละครที่เราจะใช้เนาะในการทำตัวผู้หญิงนะฮะ เราจะต้องมีตัวละครตัวนี้นะฮะ Woman ฮะ ต่อมานะฮะ ให้เราเข้ามาที่ศีรษะและร่างกาย ต่อมานะฮะ เราก็มาที่ขาซ้ายให้เพื่อนๆติ๊กออกนะฮะ สังเกตที่อวตารดีๆนะฮะ พอเราติ๊กออกปุ๊บมันก็จะแลดูเป็นสัดส่วนผู้หญิงมากขึ้นนะฮะ นี่ฮะ เราเอาออกทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ ต่อไปเราก็จะไปปรับโครงสร้างน้องกันนะฮะสำหรับตัวผู้หญิงนะฮะ ก็สามารถปรับได้ค่อนข้างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กสำหรับผมเองผมจะเลื่อนข้างบนนะฮะ ลงมาอยู่ข้างล่างสุดแบบนี้เนาะ แล้วก็ข้างล่างนะฮะ ลงมาอยู่ข้างล่างซ้ายมือเลยนะฮะ ก็จะเป็นตัวเล็ก ส่วนตัวนะฮะ ผมไม่ค่อยชอบน้องที่ตัวเล็กเกินไปเนาะ ผมก็จะปรับไซส์ขึ้นมาเป็นหุ่นแบบผู้หญิงนะฮะ น้องก็จะมีความแบบเป็นผู้หญิงมากขึ้นเนาะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆชอบตัวสูงนะฮะ ให้ปรับตรงนี้ฮะ ขึ้นมาอีกฮะ อันนี้ผมจะทำเป็นไซส์เล็กแล้วกันเนาะ ตอนนี้หน้าที่ของ Robux ที่เราเติมมาเราก็จะได้ใช้แล้วนะฮะ เผื่อเราไปซื้อทรงผมที่มันอยู่ในช่องอันอื่นเนาะ เดี๋ยวเราจะวุ่นวายตอนหลังนะฮะ ให้มาที่หมวดศีรษะนะฮะ แล้วเรากดตรงทรงผมนะฮะ ให้เราเข้ามาแบบนี้เนาะ เพื่อให้ชัวร์นะฮะว่าเราซื้อทรงผมในช่องทรงผมจริงๆนะฮะ ในการซื้อทรงผมเนาะ ราคาก็จะอยู่ใน rate ประมาณนี้เลย หกสิบห้านี่นะฮะ มีหลายทรงให้เลือกมากเลยฮะสำหรับตัวผู้หญิงเนาะอ่าฮะ ผมก็จะลองทรงผมสีดำดูนะฮะ ก็จะเป็น feel ประมาณนี้เนาะ ต่อไปนะฮะ เราไปที่โหมดเสื้อผ้ากันดีกว่าฮะ ตอนนี้แหละเราจะได้ใช้ Robux กันอีกรอบนะฮะ เข้าไปที่ Marketplace เสื้อผ้าแล้วก็ไปข้างหลังสุดเลยฮะ มันจะมีกางเกงขายาวแบบคลาสสิกนะฮะ บางชุดนะฮะ สามารถจบได้แล้วแค่กางเกงขายาวตัวเดียวเนาะ นี่ฮะบางอันเจ็ดโลสามารถซื้อได้เป็นชุดเลยนะฮะ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถซื้อได้ตามที่ตัวเองชอบเนาะ ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมเลือกใช้เป็นธีมสีดำดีกว่าเนาะ เพราะว่าผมเอาผมดำมาแล้ว ตอนนี้ผมรู้สึกว่าตัวมันซีดไปนะฮะ ผมก็มาปรับที่สีผิวนี่เนาะ ผิวมันก็จะแลดูดูมีอะไรมากขึ้นนะฮะ ก็จะไม่จืดจนเกินไปเนาะ เพื่อนๆอาจจะเหลือสัก สองสาม โลหรือว่าห้าโลนะฮะ ก็ไปหาช็อปสร้อยได้ฮะ หาช็อปสร้อยได้เนาะ มันก็จะเพิ่มให้มันแลดูมีอะไรมากขึ้นนะฮะ โอเค ในส่วนของตัวผู้หญิงก็จบไปแล้วนะฮะ ต่อไปนะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวผู้ชายกันบ้างเนาะ ตัวผู้ชายนะฮะ เราจะเลือกอะไรมาก่อนก็ได้นะฮะ อ่า เรามาเริ่มจากตัวแมนก่อนก็ได้นะฮะ นี่เลย ตัวผู้ชายของแท้นะฮะ เรามาที่ศีรษะและร่างกายนะฮะ เราไปปรับตรงแขนกันก่อนเลยนะฮะ แขนนะฮะ เอาออกฮะ เอาออกฮะ ส่วนขานะฮะ เอาออกเหมือนกันนะฮะ เราจะให้น้องเป็นเหลี่ยมๆทั้งหมดเลยนะฮะ ทั้งแขนและขาเนาะ ต่อมาฮะ เดี๋ยวเราไปที่โครงสร้างกันก่อน ตัวผู้ชายอยาก taste ดีสุดๆต้องตัวสูงนะฮะ ผอมสูงนะฮะ เราจะปรับให้น้องตัวสูงที่สุดในมุมนี้เนาะ มาในรูปแบบของพ่อหนุ่ม taste ดีตัวผอมสูงนะฮะ taste ดีต้องผอมสูงนะฮะ ต่อมาเรามาที่ลำตัวกันนะฮะ จะมีสามสไตล์ให้เพื่อนๆได้เลือกเลยนะฮะ อย่างแรกนะฮะ เอาออกหมดฮะ ตัวน้องจะเป็นกล่องแบบนี้เลย จะเป็นทรงเหลี่ยมๆนะฮะ ต่อมานะฮะ เราจะใช้หุ่นนะฮะ ที่เป็นของ Roblox Girl นะฮะ ตัวนี้เลยก็จะมีความแบบล่ำบึกแล้วก็เวลาใส่ชุดนะฮะมันจะแลดูแบบมันจะมีส่วนเว้าส่วนโค้งมากขึ้นต่อมานะฮะ classic female ตัวนี้ลำตัวค่อนข้างผอมกว่าเมื่อกี้เนาะเราจะใช้เป็นหน้านี้ก็ได้นะฮะหรือว่าจะใช้เป็นอันนี้ก็ได้นะต่อไปก็จะเป็นเรื่องของทรงผมนะฮะเหมือนกับตัวผู้หญิงเลยเนาะเข้าไปที่ศีรษะนะฮะแล้วก็ไปหมวดทรงผมนะก็จะมีสีขาวสีดำให้เราเลือกเยอะมากเลยฮะก็ถ้าแบบปิดอย่างเงี้ยก็แบบค่อนข้างดูดีเนาะอันนี้ก็มีหมวกมาให้เลยนะฮะมันก็มีหมวกมาให้เนาะค่อนข้างคุ้มนะฮะและอีกอย่างไม่บั๊กด้วยเนาะดูข้างบนนี่ฮะไม่บั๊กนะฮะถ้าเราไปแต่งตัวเองนี่บั๊กนะฮะหรือว่าอยากได้ทรงประมาณนี้ก็ได้นะฮะมันก็จะแลดูแบบ เท่อยู่นะเอาจริงผมก็ชอบทรงประมาณนี้เหมือนกันเนาะโอเคส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีธีมอยู่ในใจอยู่แล้วนะฮะอยากได้แบบอยากแต่งตัวแบบโทนฟ้าๆนะฮะเพื่อนๆจัดสีฟ้าได้เลยฮะโอเคส่วนตัวผมนะฮะผมจะใช้เป็นสีดำนะฮะเพราะว่าผมคิดว่ามันแมทชุดได้ง่ายเนาะอันนี้นะฮะผมก็จะมีผมสีดำแค่ทรงเดียวนะฮะก็จะเป็นทรงแบบเปียกๆแบบนี้เลย <laughs> โอเคฮะต่อไปเราจะไปดูเรื่องของกางเกงขายาวนะฮะแน่นอนนะฮะว่าผมดำของผมกับธีมดำๆของผมก็จะใส่ประมาณนี้นะฮะนี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นกางเกงที่ผมใส่เนาะผมไม่เลือกแบบดำสนิทนะฮะผมจะให้มันมีแบบริ้วๆนิดหนึ่งนะฮะนี่นะฮะเผื่อเพื่อนๆอยากไปซื้อตามนะฮะก็จะ search ชื่อตามนี้ได้เลยฮะเพื่อนๆจะเจอแน่นอนนะฮะเสื้อแบบตึงๆนะเอาแบบที่มีรอยสักหน่อยไหม นี่แบบนี้เป็นไงเพื่อนๆได้ไหมโลเหลือนะฮะถ้าไม่ชอบสร้อยนะฮะโซ่ก็ได้นะฮะนี่นะฮะพันแบบตึงๆเนาะโอเคฮะก็จบแล้วเนาะสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมแต่งตัวดีพูดจาดีมีแต่คนอยากเข้าหานะฮะยังไงก็ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการแต่งตัวนะฮะไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Skip to my loo, my darling.